ธรรมะปฏิบัตินะมาต่อกันธรรมะปฏิบัติที่เป็นวิปัสสนากรรมฐานนะจะลงลึกลงไปอีก สำหรับผู้ปฏิบัติมาสักระยะหนึ่งนะ <laughs> ถึงจะพอที่จะ เข้าใจและเห็นภาพได้นะ ส่วนผู้ที่ <coughs> มาฟังเพื่อที่จะ เอาไปจินตะสุตตะอะไรเนี่ย ก็ลองฟังดูนะว่ามันจะได้ ภาพของความเห็นมากน้อยแค่ไหนนะ คราวนี้เนี่ย ตัวที่หลวงพ่อลงไว้ใน EP ที่ผ่านมาคือเรื่องของอานาปานสตินะ อานาปานสติที่เน้นย้ำลงไปแล้วเกี่ยวกับเรื่องของ การปฏิบัติไปเพื่อ ความสงบนะหรือว่าเป็นภาษาพระนี่เรียกว่าสมถะนะคือเพื่อความสงบ อันนั้นก็เป็นประโยชน์ในปัจจุบันซึ่งเล่า ค่อนข้างจะละเอียดใน EP ที่แล้วนะ EP นี้จะมา <coughs> ขอย้ำลงไปในส่วนที่มันเป็น วิปัสสนากรรมฐาน เอาตัววิปัสสนาก่อนนะตัววิปัสสนาเนี่ยมัน ในความหมายของมันแปลว่าเห็นแจ้ง เห็นแจ้งเห็นแจ้งเห็นชัดอย่างเงี้ยนะ <laughs> ไม่ใช่ว่าเห็น เขียนแสงเห็นสว่างอะไรนะเห็นแจ้งคือเห็นมันชัดเห็นอะไรนะแล้วไม่เห็นอย่างไรนะ ไอ้ตัวนี้เนี่ย <coughs> เป็นตัวที่เราคือเห็นการทำงานของจิตนะเอาสรุปอย่างนี้ก่อนนะเห็นการทำงานของจิตนะ ส่วน กรรมฐานเนี่ย เล่าให้ฟังแล้วว่ามันเป็นที่ทำงาน ที่ทำงานมันทำอย่างไรทำงานยังไง เห็นจิตทำงาน เห็นจิตทำงานเราจะเห็นได้ยังไงนะอันนี้คือตัวกรรมฐาน กรรมฐานที่เราใช้นะอีที่แล้วที่ยกตัวอย่างคือตัวอานาปานสตินะ ตัวอานาปานสติเนี่ยก็คือเป็น ตัวที่พระพุทธเจ้าได้สรรเสริญมาเยอะนะก็คือการใช้ลมหายใจ การใช้ลมหายใจนะ หลายที่อาจจะมีหลายอย่างนะไม่ต้องไปพูดถึงไอ้พวกภาวนาพุทโธเอาตัวลมหายใจนี่ก่อน ไอ้ภาวนาพุทโธที่ว่าพุทโธไปกำกับตามลมหายใจอันนั้นเป็นอีกส่วนหนึ่งนะเป็นอีกส่วนหนึ่งการกำกับอีกส่วนหนึ่งยกไว้ก่อนเอาเฉพาะลมหายใจก่อน ทำไมถึง มาดูลมหายใจเป็นกรรมฐาน เพราะว่าเราจะต้องดึงคือเรียกว่าเมื่อ EP ที่แล้วเนี่ยเล่าเรื่องย้อนกลับคืนไปคือว่า ในจิตของเราเนี่ยมันมีการทำงานอยู่แค่สี่ที่ คือจิตมโนวิญญาณเนี่ยมันจะแสดงหรือว่ามันจะเกิดขึ้น นะเป็นภาษาเราเรียกว่ามันเกิดขึ้นหรือมันเห็นขึ้นหรือมันแสดง อยู่แค่สี่ที่คือที่รูป